โดนครับโดน โดน โดนโดนโดน สวัสดีครับเช้านี้ก็อยู่ที่บึงละหาน วันที่สองนะครับวันนี้ก็เอาเรือบันไดลงยิงปลานิลเหมือนเดิมนะครับ พิระลงไปนู่นแล้วนะพิระอยู่นู่นนะครับ ใจร้อนเกินคนน่ะ ไปไม่รอเลยนะ <laughs> ไปครับเดี๋ยวลุยกันครับ ช่างล่าสองลำวันนี้ จวด ไปครับ ลุยกันสองลำวันนี้ บอกให้เอาเครื่องมาก็ไม่เอามาทำแท่นใส่เครื่องอย่างดีแต่ก็ไม่เอาเครื่องมา พาย
มันคนละงานกันอันนี้งานฝีมือ
เฮ้ย พายพายอย่างเดียว เดี๋ยวเราพายเลาะหาปลาไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ ยังไม่รู้ว่าปลามันอยู่ตรงไหนตรงไหนไหนที่สวยๆเราคิดว่ามันมีตัวเราก็ขึ้นดู แต่ถ้ามีตัวเดี๋ยวไม่เกินห้านาทีสิบนาทีก็น่าจะมีร่องให้เห็นมั่ง จัดไปครับวันนี้ เฮ้ยระดับฝีมือแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อย พี่ลาเห็นปลาช่อนนะครับแต่อยู่ใต้น้ำแล้ว มันไม่ยอมขึ้น เมตรหนึ่งอะ เผื่อลึกๆเอา บักเป็นไง <laughs> ข้ามบ่ เออบอกแล้วมันน้ำมันใส เออเป็นเม็ดนู่นน่ะดูน้ำดิพี่น้อง โคตรใสตรงนี้ ใสจริง <laughs> มันหลอกตาเวลาน้ำใสๆเนี่ย ผมไม่ชอบเลยยิงปลาน้ำใส มันล่องมานี่เห็นเหมือนมันอยู่บนนะแต่ยิงไม่ข้ามตลอดเลย พายเรือมาทางนี้ไม่มีปลาเลยพี่น้อง ไม่มีปลาขึ้นให้เห็นสักตัว พายกลับไปหาพี่ละ น่าจะประมาณกิโลหนึ่งครับ แกอยู่นู่น ไม่ยอมมาด้วยเลยอ่ะ เที่ยงวันแล้วยังไม่เห็นปลาสักตัวพี่น้องพายเรือไปนู่นไปกลับวันนี้สองสามกิโลแล้วเนี่ย พี่ละอยู่นู่นเดี๋ยวมันจะพายไปหาพี่ละเดี๋ยวกินข้าวก่อน หิวข้าวแล้ว ซื้อข้าวมาเมื่อเช้านี้ก็แบ่งกับพี่ละคนละ หน่อย ข้าวเหนียวคนละห่อสองห่อ จัดไปครับ กินข้าวเที่ยงก่อนครับพี่น้อง ผมว่ามันจะเป็นช่วงเวลามันเมื่อวานนี้ก็ได้ยิงช่วงบ่ายสามนู่น ปลามันจะลอยช่วงนี้ปลามันไม่มันไม่ลอยมันไม่ถึงเวลามันหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวรอลุ้นดูสักนู่นนะบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม กินข้าวก่อนพี่น้อง ปลานิลล่องเข้ามาครับ <coughs> เหมือนมันจะว่ายเข้ามาใกล้เข้าใกล้เข้าเลย ไปไหนแล้ว ดูการมันก่อน ไซส์ไม่ใหญ่นะ เพิ่งเห็นปลานี่นะครับทั้งวันตั้งแต่เช้าแล้ว ไม่ถูก เหลือลึกเกิน ตกต่ำไปเยอะ โดน โดนแล้วโดนแล้ว ปลาตัวแรกของวัน เฮ้ย อีกตัวนึงอ่ะลอยอยู่ตรงนั้นน่ะตัวใหญ่กว่า เอาตัวที่ผมยิงนี่ว่ะ เห็นตัวขาวๆอยู่ โดนแล้วนะครับพี่น้องปลาตัวแรกบ่ายโมง <laughs> พี่ละ ไปไหนแล้ววะ <laughs> หนีเข้าฝั่งไปนอนใต้ต้นไม้นู่นแล้วเนี่ยกูว่าเนี่ยนู่นนะ <laughs> เออมาแล้วเด้อปลามาแล้วเด้อพี่ละ เฮ้ย ผมว่ามันไม่ถึงเวลาลอยมันปลานะ เงียบปิดเลยนะตอนเช้าอ่ะพอตอนบ่ายเริ่มเห็นปลานิลเห็นไหม นี่มาอีกแล้วแต่ตัวไม่ใหญ่ได้ประมาณสามสี่ สามสี่นิ้วนี่แหละ เอ้าปลาหายไปไหนล่ะ เฮ้ย มอดิขี้โมหลุดไปแล้วเนี่ย โอ้ อีหลีว่ะโอ้หลุดไปตอนไหนไม่รู้เลยพี่น้อยยังไง มาแล้วครับปลานิลครับปลานิลครับ โดนครับโดน ไปแล้ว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  คือ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โดนครับโดนครับ ไซส์มีไซส์ครับตัวนี้ ตัวขาวล่องมาเลยนะ ล่องมากับปลาเล็ก สามตัวนะ เริ่มมีปลาลอยแล้วครับเริ่มมีปลาล่องมาแล้ว ดึงไม่มาอีกแล้วพี่น้อง ปล่อยไว้นี่ก่อน ลงไปเอากระบอกใหม่มาใส่แล้ว ไว้ให้มันติดไว้นั่นแหละ ดูไซปลากันนะครับนี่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 วิ่งอยู่นี่ เห็นไหมเห็นไหมโอ้ ไม่น้อยนะครับไม่น้อยนะครับ โดนยังไง เต็มเต็มป่ะ โอ้โดนช่วงท้องใต้นิดนึงนะครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะครับเกือบสองโลนั่นนะ ตรงนี้ มาครับ ปลาตัวแรกของเรานะครับวันนี้ นี่แหละ โอ้ลูกกระตาม สวยๆอีกนะครับนี่ครับ ฝ่ามืออ้าแล้วครับโลกว่าครับตัวนี้ น่าจะมีโลเจ็ดโลแปดนะครับ ช่วงบ่ายก็เริ่ม ได้มีผลงานให้พี่น้องดูแล้วนะตั้งแต่เช้าเพิ่งได้ปลานี่นะครับ เพิ่งได้ยิงปลาช่วงบ่ายโมงพี่น้อง เดี๋ยวขยับเรือไปทางนี้ตรงที่ยิงเมื่อวานนี้นะ จัดไป เฮ้ย เอาแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้ไม่ใช่น้อยบอกแล้ว <laughs> พิละโดนแล้วนะครับหลังจากที่จัดไปสามดอกสี่ดอกแล้วดอกนี้โดนแล้วปลาตัวแรกของพิละมาแล้วครับ นี่ ใสสวยด้วยเห็นว่ามันตัวเล็กตัวเล็กอ่ะยิงอยู่ในน้ำอ่ะไม่ใช่เล็กนะครับโลกว่าทั้งนั้นแหละ จัดไป ขึ้นไกลแล้วก็ล่องลึกด้วย ไม่โดนนะ ไม่โดนอีกแล้วอ่ะพี่ละ ข้ามเฉยเลย โอ้โห โดนโดนโดน ไปแล้วถ่ายวิ่งไปแล้วพี่ละ ล่องเข้ามาหาใกล้เลยด้วยนะ ฮะ ปะนิน ถ่ายสวยด้วย นู่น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  วิ่งอยู่ข้างล่างนู่นนะครับพี่น้อง เสียงดังไว้ก่อนนะขิงพี่ล่าไง พี่ล่าโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้โห ตัวใหญ่พี่ล่าตัวใหญ่ เออ ตัวนี้ล่องเข้ามาแบบ เห็นสวยเลยนะ โอ้ โลกว่าพี่ล่าเอ้ย เออ มีโลครึ่งตัวเนี้ย มา โอ้ เห็นอยู่ในน้ำเหมือนตัวน้อยนะพี่น้อง ขึ้นเรือก่อนปั๊บเข้าให้เรียบร้อยโอ้ โหนะ บักใหญ่เลย จัดไปแป๋วโอ้ ไม่ใช่น้อยนะพี่น้อง เห็นอยู่ในน้ำมันตัวเล็กๆนะนี่ ฝ่ามือผมกับปลานะครับ มีโลหกโลเจ็ดนะตัวนี้ เบลอเลย ปวดน้ำ <laughs> จัดไปครับถึงเวลามันแล้วเมื่อวานนี่ก็ประมาณนี้แหละบ่ายสองครึ่งบ่ายสามไปเนี่ย ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแว่นตาใส่ยิงปลานะครับของเอกไดวิ่งนะครับใครที่สนใจก็สั่งได้นะโทรมาสั่งได้ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า เก้า เจ็ด สี่ หก เจ็ดส่งทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางด้วยก็มี บอกยี่สิบบาทจัดไปแจ๋ว เฮ้ยไม่โดนว่ะ เห็นล่องๆขาวๆอ่ะอุ้ยไม่โดนอีกแล้วพี่ละไม่โดนอีกแล้ว มาถือกู เอาวิ่งมาอยู่ตรงนี้ หยุดนิ่งเลยครับเนี่ยตัวใหญ่เลยพี่ละ โว้ยลูกตกไปเป็นศอกนู่นน่ะ ระยะยี่ห้าสามสิบนี่ เล็งใต้ท้องไม่ได้ ต้องยกข้ามไว้อย่างเดียวน้องแม่เมื่อกี้ผม เล็งใต้ท้องตกไปเป็นศอกนู่น ซุ่มลงไปเลยโดนไหม อืม ไม่โดนเหรอ โอ้โห <laughs> มันอยู่ลึกจริงๆห้าโมงห้านาทีตอนนี้ พอแล้วยอมแพ้แล้ววันนี้ ยิงปลาไม่โดนวันนี้พลาดเยอะเลยครับ ยิงปลาใหญ่ๆพลาดไปหกเจ็ดทีนู่น ขึ้นไป ถอดเรือแล้วก็ไปดูผลงานของพี่ละด้วยข้างบนนะ เป็นไงวันนั้น
ร้อน
<laughs> สุดๆเลยใช่ไหม
ไม่ได้ พักมาสองสามคืนแล้ว
วันนี้ผม พายเรือไกลมาก พายจาก พายจากเนี้ยโนนงิ้วนี่
เออ อ้อม
ไปหานู่นนะหนองบัวแดงนู่นนะ
เออ
ประมาณกิโลกว่าๆนะ
รอบหน้าต้องเอาเรือมาเอาไอ้เครื่องมา
แล้วก็พายกลับมา โอ้เหนื่อยมากแต่ว่ายิงปลาไม่โดนวันนี้
นี่หน้าแดง
ได้ปลา นิลสองตัวยิงผิดเยอะมากตัวใหญ่ๆอ่ะ
ได้ปลานิลตัวหนึ่งปลาช่อนตัวหนึ่ง
อืม ปลานิลสองตัวไซส์ใหญ่อยู่
ยิงไปน่าจะ ยิงไปเน้นๆอ่ะสองทีไม่โดน
โลหกโลเจ็ดได้ ของวิลาได้กี่ตัว
สองตัว
ปลาอะไร
ปลาช่อนกับปลานิลโลห้า
ได้ปลานิลกับปลาช่อนสองตัวอย่างน้อยก็ไม่แห้วนะ
โอ้โหเพลียแดด
แต่ว่า เหนื่อยร้อนร้อนจริงนะ
เหนื่อยโอ้โหร้อนมากวันนี้ แอบไปนอนอยู่ข้างฝั่งอยู่เป็นชั่วโมง
ช่างล่านี่หนีไปนอนอยู่ข้างฝั่งนั่นสู้เอกได้วิ่งไม่ได้เลย
โหผมโดนมาสามคืนแล้วกินเบียร์กินเหล้ามาสามคืนติดแล้ว
เออ ฮะ โอเคพี่น้องสำหรับทริปนี้ก็ขอบคุณพี่ละนะที่มา
เดี๋ยว โอกาสหน้าค่อย
ลงเรือบันไดด้วย
โอ้ได้กินปลาเผาพอแล้ว
อืม
ได้กินปลาเผา
ก็เดี๋ยววันหน้า จะไปที่ไหนก็คอยติดตามดูกันนะครับว่า เราไปทำคลิปกางเต็นท์หาปลากินอะไรไปเนี่ย
เดี๋ยวค่อยชม
สำหรับคลิปนี้ที่ละหานก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ